ครับ สวัสดีครับ ผมอาลีฟ สริยพันธ์ครับ
ครับคำถามแรกค่ะ
ช่วยเล่าถึงสภาพร่างกายความพร้อมในตอนนี้หน่อยครับ
ก็สภาพร่างกายก็พร้อมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อือฮึแล้วเป็นไงครับมีการฟิตซ้อม ระยะเวลาที่ฟิตซ้อมมีการเตรียมตัวเนี่ยนานหรือเปล่าครับ
ก็ความฟิตซ้อมไฟต์นี้ก็ต่อยเสร็จไฟต์ล่าสุดก็พักแค่สองวันแล้วก็กลับมาซ้อมเลยครับ
อืมคือพักแค่สองวันซ้อม
เพราะว่าไฟต์ ไฟต์ล่าสุดก็ไม่มีการบาดเจ็บอะไรครับ
อืมคราวนี้ในการที่เราจะเจอกับ ตอนแรกนะรู้สึกว่าจะเจอทองพูน ตอนนี้ก็เปลี่ยนละเปลี่ยนมาเจอกับจามานกะใช่ปะชื่ออะไรนะ
กับซารี
ซากาเรียโอเคขอโทษครับ
ซากาเรีย
มาเจอกับซากาเรีย เป็นไงครับแผนที่เราเตรียมมาที่จะต้องเจอทองพูนอันนี้เปลี่ยนมาเจอกับซากาเรีย
ก็ต่อยกับซากาเรียครับ ก็สไตล์พอๆพี่ทองพูนครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนการฟิตซ้อมอะไรครับ ก็เหมือนเดิมครับ
อือฮึอือฮึคิดว่าถ้าเปรียบเทียบนะ ระหว่างเจอทองพูนกับซากาเรียอันไหนง่ายกว่าครับ
ถ้ามุมมองผมผมมองว่าเจซากาเรียง่ายกว่า
น่าจะง่ายกว่าด้วย
ใช่ครับ
รูปปากเลยป่ะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
พูดถึงสองไฟต์ครับของอาลีฟก็หลังจากที่ได้สัญญานะมาต่อยในส่วนตัวเช้าบ้างแล้วก็สลับกับกลางคืนแต่เนี้ยเรื่องของสภาพร่างกายเราคิดว่าพอมาต่อยเช้ากับเย็นมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ก็ผมคิดว่าต่อยตอนเช้าดีกว่าสำหรับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าระบบหายใจดีกว่า ผมแค่รู้สึกว่าไม่ดีการเลือกลดน้ำหนัก การต่อยตอนเช้าแค่นั้น เพราะว่ามาชั่งตอนเย็นห้าโมงเย็น
อืมคราวนี้พอมาต่อยในเรื่องของตัวเอ่อสัญญาวันใหญ่เนาะแล้วก็ไฟต์แรกเนี่ยก็ในส่วนตัวน้ำหนักของเราเนี่ยก็มีมีมีการที่บอกว่าไม่ไม่ผ่านในเรื่องของตัวค่าน้ำแล้วในไฟต์นี้ของเราคิดว่าการเตรียมตัวเรื่องของน้ำหนักที่ขยับขึ้นมา 128เนี่ยมันมันจะทำให้การทำน้ำหนักของเราง่ายขึ้นไหมครับ
ตอนแรกก็ต่อยร้อยยี่สิบห้าครับ พี่ซากาเรียขอร้อยยี่สิบแปดผมก็ไม่มีปัญหา ก็น่าจะง่ายกว่าเดิมครับ เพราะว่าขยับขึ้นมาครับ
หมายถึงว่าคู่ชกเขาขอ 128
ใช่ครับ
อืมแต่ของเรานี่ 125นี่ยังสบายๆ
ใช่ยังทำได้ครับ
จริงๆ น้ำหนักที่เหมาะสมเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่ห้าแต่นี่การเพิ่มอีกสามปอนด์โอเค
ครับ
มันไม่ต้องลดอะนะ
ครับ คิดว่าไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาแน่นอน
มัน มันจะทำให้คุณอืดไปไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ เพราะว่าเราก็คุมมานานแล้วครับทำมันง่ายกว่าเดิมครับ
คราวนี้อยากจะย้อนถามย้อนกลับไปเมื่อไฟต์ที่แล้วครับ มันไอจังหวะที่มันที่เราโดนนับแล้วเราแพ้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จังหวะที่โดนนับโดนฮุกซ้ายครับ
ครับ
จังหวะจะขึ้นไปเตะพี่เขาพอดีแล้วก็อยู่ไม่ balance ครับ ก็เลย โดนไปตามหมัดไปเลยครับถามว่าเมาไหมก็ไม่ได้เมาครับ
ไม่ได้เมาถ้าคิดถ้าคิดว่าความเป็นความแรงถ้าตีเปอร์เซ็นต์นักโดนไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ไม่รู้เหมือนกันเพราะเพราะว่าไม่ได้เมาครับ ก็โดนตามหมัดปกติครับ
ไม่ไม่ อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้โดนหมัดโดนหมัดเดียวจริงๆครับ
ก้ำกึ่งกันระหว่างเสียหลักกับโดนนะ
ก้ำกึ่ง <laughs> ครับ
ก้ำกึ่งอะนะแต่โอเคมันมันมันโดนนับนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วชกเสร็จเราคิดว่าไงครับ เพราะว่ามีกรรมการท่านหนึ่งให้คุณชนะด้วย
ครับ ผมคิดว่าผมออกอาวุธเยอะกว่าพี่เขาอะพี่เขาไม่ได้ออกอาวุธเลยครับ แค่หมัดเดียว พี่เขาได้นับพี่เขาก็ถอยเลยครับ
คือเรากำลังจะสรุปว่าตลอดเกมนี่ทางบาโบซ่าได้หมัดเดียว
ใช่ครับ
หมัดเดียวเท่านั้นแต่เราคิดว่าอย่างอื่นนี่เราน่าจะได้เยอะและน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะถมว่างั้นเนี่ย
ผมคิดว่าอาวุธผมออกเยอะกว่าครับ
อืมถ้าเกิดหมดไฟนี้ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นนี่คิดว่าอยากจะ
ก็
rematch ไหมครับ
ผมจะขอแก้มือบาโบซ่าครับถ้าผมชนะไฟต์นี้ผมจะแก้มือพี่เขา
อือฮึเป็นเป็นธงคุณเลย
ใช่ครับ
อ่ะกลับย้อนกลับมาที่ไฟต์นี้ก่อน คุณคิดว่าเกมในไฟต์เนี่ยกับทางซากาเรีย คิดว่ามันจะจบแบบไหนครับ
ผมพยายามที่จะปิดเกมให้มันเร็วที่สุดครับแค่นี้ครับ
เราจะได้เห็นโบนัสไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ
สักยกไหนครับ
กะไว้ยกสองครับ
อืม
พอพูดถึงคู่ต่อสู้ของเรานะฮะเราที่เขาต่อยต่อยมาเนี่ยเราส่วนตัวเราคิดว่าเราประเมินในส่วนตัวคู่ต่อสู้เนี่ยเขามีอาวุธไหนที่น่ากลัวมากที่จะต้องแบบเตรียมแก้เกมเป็นพิเศษ
พี่เขามีอาวุธน่ากลัวก็พี่เขาต่อยหมัดต่อยหมัดหนัก แค่นี้ครับพี่เขาต่อยหมัด ผมต้องป้องกันหมัดให้มันดีที่สุดครับ
ในไฟท์ที่รู้สึกเขาต่อยกับทองพูนรู้สึกมึงสิ่งหนึ่งที่แบบนอกจากหมัดแล้วก็คือเรื่องเรื่องของการเคลื่อนไหวตัวฮะ
ใช่ครับ
step อะไรอย่างเงี้ย ปัญหาของคุณไหมครับ ถ้าเกิดเจอกับมวย hit and run ประมาณเนี้ย
ผมคิดว่าไม่มีปัญหา ผมไม่คิดว่าพี่เขาจะหนีผมด้วยด้วยซ้ำครับผมคิดว่าพี่เขาจะเดินมาหาผมด้วยซ้ำ
อืม
แล้วในเรื่องของตัวน้ำหนักเนาะที่เราตอนแรกๆก่อนที่จะได้สัญญาเราต่อยประมาณสักร้อยสิบแปดสิบเก้าแล้วคิดว่าในการยืนระยะนี้เราจะต่อยเป็นร้อยยี่ห้าตลอดไปเลยไหมหรือว่ามันจะมีการบีบลงมาไหมครับในอนาคต
ก็ต้องดูครับ เพราะว่าเราก็อายุยังน้อยครับ น่าจะขยับไปเรื่อยๆครับ
อืมร้อยยี่ห้านี่ทำประมาณกี่กิโลครับที่คุมน้ำหนัก
ก็ร้อยยี่ห้าทำประมาณสี่ห้าโลครับแต่ว่าไฟต์นี้ก็ประมาณสามโลครับ
อืม
กับตัวเรามีโครงการไหมฮะคิดว่ามันจะโตไปมากกว่านี้ไหม
ก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะทำเวทนี้ให้มันนานที่สุดก่อนครับ แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆครับ
นานที่สุด ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบครับ
ยี่สิบส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
อ๋อร้อยเจ็ดสิบแปดคิดว่า weight เนี้ยถ้าเราจะจะต่อยอยู่เนี่ย คิดว่าจะสักกี่ปี
โอ้น่าจะปีหน้าขยับแล้วครับ
อ๋อโอเค อาจจะขยับเป็น
ใช่ครับ
ไฟเวทได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วในเรื่องตัวกติกาที่เรามีการสลับไปต่อยคิกบ็อกซิ่งด้วยแล้วก็มวยไทยด้วยตอนนี้ในส่วนตัวกติกาเราคิดว่าเราเราอยากจะจะลองกลับไปลองคิกบ็อกซิ่งไหมที่เราต่อยครั้งแรกเราที่พ่ายมา
ก็ยังจะกลับมาคิกบ็อกซิ่งครับ ยังกลับมา ผมก็ต้องการแชมป์คิกบ็อกซิ่งอะแต่ว่าตอนนี้ก็พี่วันชัยเป็นแชมป์อยู่ก็น่าน่าจะยังไม่ถึงพี่เขาก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้มันดีที่สุดก่อน
อืมอ่ะสุดท้ายครับอาลีฟอยากจะให้ฝากเชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ครับศึก ONE Fight Night ยี่สิบสี่ครับวันที่สิงหาคมครับผม
ก็ฝากถึงแฟนมวยก็ฝากมาเชียร์ผมด้วยครับ แล้วก็ผมก็เต็มที่แน่นอนครับ ไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ